หนูดีมันด้วยจ้า
แย่แล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
สวนสยาม
สวนสยาม แต่เกิดเหตุแล้วว่ะ ตอนนี้น้องขุนเขาน่ะหายไปพี่ดี
ใช่
แล้วดูสิ กว้างมากเลยอ่ะ เราจะไปตามหาน้องอยู่ที่ไหนเนี่ย
นั่นสิเราไปตามหาตรงสไลเดอร์ไหม
ตรงสไลเดอร์ พี่หนูดีบอกว่า โซนนี้อ่ะจะมีสไลเดอร์
สไลเดอร์เด็ก
เดี๋ยวเราอ่ะ จะลองไปตามหาดูใช่ไหมพี่ดี
ใช่
ขุนเขาอ่ะอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ ไป
ไม่มี
ไปกันเลย อ่ะพี่ดี เดี๋ยวเราจะเริ่มหาตรงนี้ก่อน พี่ดีลองหาในเห็ดดูสิ จะเจอน้องขุนเขาไหม เจอไหมพี่ดี อุ้ยทุกคน ตอนนี้พี่ดีหาน้องขุนเขาใหญ่เลยอ่ะ อยู่ในเห็ดก็ไม่มี มีไหม ไม่มีหรอ
เราไปดูอันข้างบนเราไปดูข้างบน
พี่ดี พี่ดีลองสไลเดอร์ตัวนี้ดูก่อน อาจจะมีก็ได้ สไลเดอร์มาเลยพี่ดี โอ้โห มีไหมพี่ดี
ไม่มีอ่ะ
ทุกคน ตอนนี้ก็ไม่เจอน้องขุนเขานะ พี่ดีลองสไลเดอร์ไปตรงนี้อีก เดี๋ยวเราจะดูว่าพี่ดีสไลเดอร์แล้วจะเจอน้องขุนเขาหรือเปล่า อุ้ยน้ำไม่ไหลด้วย โอ้ตอนนี้พี่ดีกระตึบกระตึบไปเลยอ่ะทุกคน เจอไหม เจอไหมพี่ดี
ไม่เจอเลยอ่ะนี้
เจอไหม
ไม่อ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่เจอน้องขุนเขานะ เอ๊ะ หรือว่า น้องขุนเขาจะอยู่ที่อื่นหรือเปล่านะ
สไลเดอร์ตรงอื่นหรือเปล่าตรงนี้เปล่าเราไปตามหาตรงสไลเดอร์ยาวๆกันไหม
เฮ้ยดีเลยพี่ดีไปเดี๋ยวเราจะให้พี่ดีไปตามหา
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นป่าด้วยอันนี้ป่า
มันเป็นป่าเหรอพี่ดีอุ้ยพี่ดี หรือว่ามันจะมีสัตว์มีพิษมีงูมีตะขาบมีจิ้งจกอย่างเงี้ย มา กัดน้องหรือเปล่า
อุ้ยไม่หรอกคนก็อยู่เยอะอยู่ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะเดี๋ยวพี่ดีจะสไลเดอร์มานะว่าน้องขุนเขาอ่ะจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า เอ๊ะ โอ้โหพี่ดีสไลเดอร์แล้วอุ้ยติดติด
โอ้โห
โอ้โห สงสัยพี่ดีจะตัวอ้วนเกินไปนะทุกคน พี่ดีก็ลงสไลเดอร์ไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ดีข้างล่างกัน มาพี่ดี
มาเร็ว
โอ้โหกระดึบกระดึบมาก พี่ดีเจอน้องไหม
ไม่อ่ะ
ไม่เจอหรอ
พี่นายขุนเขา เรามาเล่นตรงนี้นี่เราบอกมามีหรือยัง เรายังไม่ได้บอกมามีเลยนะว่าเราจะมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้พี่นายแล้วมามีจะไม่ตามหาเราเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกป๊าป๊าเดี๋ยวมามีก็หาเจอ
โอ้โห น้องนายกับขุนเขานี่ห้ามไม่ฟังเลยอ่ะ โอ้โห น้องๆตรงนี้มีสไลเดอร์สีขาวด้วยสไลเดอร์น่ารักมากอุ้ยขุนเขาไปนู่นแล้ว โอ้โหพี่นายก็ไป ไหนป๊าป๊าไปด้วยมันไม่ไหลเลยพี่นะ ไม่ไหลเลยทุกคน ป๊าป๊าต้องสไลด์ลงไปเพิดเพิดเพิดอย่างนี้ ขุนเขา ทำไมป๊าป๊าต้องสไลด์ไปแบบนี้ เขารอป๊าป๊าหน่อย โอ้โหน้องๆสไลเดอร์อันนี้มันมันไหลช้ามากเลยมันเหมาะกับเด็กเด็กเล็กๆมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้มีสระน้ำด้วย โอ้พี่นายสระน้ำตรงนี้น่าเล่นมากเลยอ่ะดูสิน้ำใสมากเลยโอ้ ขุนเขาดูสิป๊าป๊าเห็นตรงนั้นน่ะมันมีสไลเดอร์อันใหญ่ๆสีขาวด้วยอ่ะน่าสนุกมากเลยเราไปเล่นกันดูไหมขุนเขา ไม่มันต้องขึ้นไปทางนู้นสิ ตรง ตรงนี้มีน้ำตกยักษ์ด้วยเราลงกันตรงนี้ไหม ขุนเขา
พี่ดีวิธีสุดท้ายลองดำน้ำดูอาจจะเจอก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย
ขอแว่นหน่อย
อุ้ยต้องใช้แว่นอ่าเรามีอุปกรณ์เรามีแว่นตาดำน้ำให้พี่ดีด้วย
ถ้าไม่เจอแล้วก็ไปอีกอันหนึ่ง
อุ้ยจะเจอหรือเปล่านะ เฮ้ยเห็นใครแวบๆเอ้าน้องนาย
ครับ
น้องนายเห็นน้องขุนเขาไหมเนี่ย
ก็เห็นอยู่ครับ
เอ้า น้องขุนเขา เอ้าป๊าป๊า
ว่าไง
ทำไมน้องขุนเขาได้มาอยู่กับป๊าป๊าเนี่ย
เอ้าก็เรามาเล่นกันตรงนี้ไงมามีตรงนี้มันมีสไลเดอร์
โอ้ยทำไมไม่บอกก่อน
น่าสนุกมากเลยอ่ะ
เอ้าเราก็มาเล่นอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
เอ้าก็นี่แหละก็อยู่ตรงนี้ไงฟ้าก็เห็นแบบนี้เดินไปเดินมาอยู่
โอ้โหแล้วทำไมไม่บอกหนูดีกับหม่ามีอะตามหาน้องขุนเขาอะฉันเหนื่อยเลยป๊าป๊า
แต่สไลเดอร์ที่นี่เล่นสนุกมากเลยนะมามี
สนุกมากเลยโอ้โห แสดงว่าแอบมาเล่นสไลเดอร์กับป๊าป๊าก็ไม่ยอมบอกใช่ไหมขุนเขา
ใช่ครับ
ดูสิสนุกใหญ่เลย คลิปนี้เราก็เจอน้องแล้วใช่ไหมสรุปแล้วมาเล่นสไลเดอร์กับป๊าป๊ากับน้องไนล์ไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
ใช่ กดไลค์เป็นกำลังใจ
กดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะ
แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ช่องของเขาทีวีตรงนี้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกินนมแล้วก็ผักเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย